ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ขอนำท่านผู้ชมมาพบกับช่องเอิร์ธสายจกรถแม็คโครซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็พาพี่น้องมาชม ว่ามาดูนะครับ การงัดตอยูคานะครับ เป็นงานทำลายอีกแล้วนะครับ <laughs> โอ้ยไปตรงไหนก็เจอแต่ตอยูคานะครับ นี่ต้องถอดปีกออกอีกแล้วครับ ตอนี่ก็แบบ ยูคาติดกัน แบบติดกันมากครับ ตอก็น่าจะตอ5ตอ6แล้วครับ ตอใหญ่มากครับ งัดยากครับ ใช้เวลางัดนานพอสมควรเลยนะครับนี่ ถึงกับร้องครับเจ้า โคเวลโก้ SK 200 รุ่น 10 SM นะพี่น้อง งัดนะครับ <laughs> ดูครับ ไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับ โอ้ยถ้าติดปีกอยู่นี่ มีสิทธิ์หักได้นะครับ ลอยครับลอย ตอใหญ่นะครับตอใหญ่ ไม่พอครับ อยู่ติดกันด้วยนะครับ ยากตรงนี้แหละครับ ยากตรงที่ มันอยู่ติดกันนี่แหละครับ ถ้ามันห่างๆกันหน่อยก็โอเคอยู่ครับ อันนี้มันแบบติดกันเลยนะครับ ก็งัดมาได้ประมาณ 10 เมตรแล้วนะครับ ดูครับ 10 เมตรนี่ตอโคตรเยอะครับ ดูครับ โอ้ย ดีที่มีช่องเสียบอยู่ <laughs> ถ้าไม่มีช่องเสียบเนี่ยโหบันเทิงครับ ต้องขุดออกก่อนนะครับ ต้องขุดข้างๆก่อน ขุดรอบๆก่อน แล้วค่อยงัดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโคกหนองนานะครับ นี่ เพิ่งขุดไปนะครับ ยังไม่ถึงปีนะครับ เป็นเจ้าเดียวกันเลยนะครับ อันนี้เป็นการขุดเพิ่มนะครับ ตรงนี้เป็นทางนะครับ ต้องขุดทางนะครับ ขุดทางออกเลย ดูครับ โอ้โห มันลึกนะ ลึกมากครับ เป็นอะไรที่สุดยอดมากครับ ดีที่เป็น 200 นะครับ ถ้าเป็นรถเล็กนี่ไม่ไหวนะครับ โอ้ย กว่าจะได้แต่ละตอนี่ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ ขนาดรถใหญ่ยังกระดกครับ ยังมีรอยครับ ดูครับ ตอมีแต่ใหญ่ๆ ทั้งนั้นครับ รากมันเยอะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องเอิร์ธสายจกรถแม็คโครซิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวจะให้พี่น้องได้ชมผลงานการขุดกันต่อนะครับ งัดตอยูคาก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ